อ่า
จำหน่ายไว้โดสละ500 บาท
อืม
ชุดหนึ่งก็ 5,000 แล้วว่าเราจะมีราคาพิเศษให้เกษตรกรด้วย
อ่า ค่ะ
โดสหนึ่งตอนนี้ชุดหนึ่งก็ 3,000 บาท ดูวงเขานะฮะวงเขาที่กว้าง
นี่ดูกระดานเขาหน้าผากของเขา
วงเขาอุ้มบ่า
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะเราชมพ่อพันธุ์ทางด้านแก้วฟ้าไปแล้วมณีแดงไปแล้วเรามาชมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะซึ่งเป็นสายเผือกเหมือนกันอันนี้ชื่ออะไรคะพี่เอก
สายเผือก ชื่อว่าโชคศิริครับ
อันนี้คือเพิ่งมาอยู่กับพี่เอกหรือว่า
ก็อยู่มานานตั้งแต่คลอดที่นี่เลย
โอ้เป็นควายประจำคอกของเราเหรอคะพี่ประจำฟาร์มของเรา
ใช่ครับ มาประจำฟาร์มเลย
อ๋อ
ก็แต่ตัวเขาเป็นลูกของเจ้าใหม่นะฮะเจ้าใหม่อยู่ที่ชลบุรีนะฮะเจ้าใหม่ชลบุรีเป็น
ค่ะ ค่ะ
ได้มาจากบ้านผู้กองปีเตอร์นะ
อืมตัวนี้ชื่อโชคศิรินะคะ
โชคศิริครับ
อันนี้เรามีการผสมจริงรีดน้ำเชื้ออะไรบ้างยังคะพี่เอก
ตอนนี้ได้ทำการรีดน้ำเชื้อและตรวจ เข้าสู่รีดน้ำเชื้อมาตรฐานไปแล้ว
และน้ำเชื้อของโชคศิรินี่คือราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ราคาก็ถูกครับราคาไม่แพงเท่าไหร่
ค่ะ อ่า
จำหน่ายไว้โดสละ500 บาท
อืม
ชุดหนึ่งก็ 5,000 แล้วว่าเราจะมีราคาพิเศษให้เกษตรกรด้วย
อ่า ค่ะ
โดสหนึ่งตอนนี้ชุดหนึ่งก็ 3,000 บาท
โชคศิรินี่คือเขามาทางสายไหนกับสายไหนคะพี่
สายชลบุรีเลย
สายชลบุรีโอ้ชลบุรีกับแม่น้ำหวานนี่ใช่ไหมคะเนี่ย
แม่ใช่ครับสายชลบุรีแล้วก็ความสูงก็สูงได้นะ
แม่เก่งมากเพราะแม่ ค่ะ
ถือว่าสูงได้ก็155ขึ้นข้างบนแล้วล่ะ
อืม
นะครับ
4 ปีอายุ 4 ปีโอ้เขายังเจริญเติบโตได้อีกนะคะเนี่ย
อายุ 4 ปี ได้อีกครับท้ายก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูบั้นท้าย
อืม ค่ะนี่นะคะบั้นท้ายของเขาพี่เอกให้โชว์ดูบั้นท้ายแล้ว
บั้นท้ายก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ตอนนี้เท่ากับว่าเป็นสายชลบุรีเลยสิคะเนี่ย
สายชลบุรีเลยครับแต่ว่าชลบุรีลูกผสมนะฮะ
โอ้ ค่ะ
เป็นลูกผสมที่ลูกผสมกับแม่น้ำหวานเนี่ยจะ เป็นสายชลบุรีที่มันเป็นควายเผือกเนาะ
ค่ะ
เจ้า
เจ้าใหม่
ให
ค่ะ
ม่นั่นเขาก็สูงนะฮะ
ค่ะ
สูงโปร่งแล้วก็แต่ตัวนี้ไม่ได้สูงธรรมดาก็สูงแล้วก็
อ่าฮะ
มีกล้ามเนื้อด้วย
อือฮึ
มีกล้ามเนื้อค่อนข้างจะสวยงาม
โอ้
ก็เอาไว้ plus เอาไว้ ตัวไหนผสมยากก็จะใช้โชคศิริตัวนี้นะฮะเข้าไปผสม
ค่ะ อืม โหผิวของเขานี่ก็สวยนะคะเนี่ย
ป้าครับเป็นควายเผือกสำลีเหมือนกัน
ค่ะ เหมาะกับเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับเกษตรกรด้วยอะไรเงี้ยว่า
ใช่ ในราคาถูกนะครับในราคาถูก
ค่ะ โอ้โหอย่างนี้ถ้าระดับฟาร์มพี่เอกนี่ก็คือระดับตั้งแต่เกษตรกรแล้วก็ระดับราคาตั้งแต่หลักแสนหลักแสนประมาณ2-3 แสนใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
โอ้ก็ตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปไล่ตาม step ทางพ่อพันธุ์ทางพันธุกรรมด้วยอะไรด้วยอะค่ะ นี่เจ้าโชคศิรินะคะที่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของสอนศิริฟาร์ม
อายุ4 ปีก็คอใหญ่นะครับก็สูง
ค่ะ
ลักษณะของโชคศิริก็จะให้ลูกที่ ลำตัวที่สูง
ค่ะ
โปร่งซึ่งเอาไปปรับความสูงได้
แต่หนูว่าเขาต้องสูงอีกแน่เลยดูช่วงสะโพกท้ายเขาอะค่ะ
ยังสูงอยู่
ค่ะ
เพิ่ง4 ปีเอง
เพิ่ง4 ปีเองใช่โอ้อย่างนี้เรารีดน้ำเชื้อเขาแล้วแล้วก็ผสมจริงเขาแล้วด้วยเหรอคะ
ครับ
ผสมจริงกับควายในฟาร์มของเราอย่างนี้เหรอคะพี่
ควายในฟาร์มครับก็จะพิ้วๆหน่อยก็
โอ้ โห
เป็นส่วน โค้งเนาะส่วนมีส่วนที่
ค่ะ
เราคิดว่าควายตัวไหนยังตัวเล็กอยู่ตัวเตี้ยอยู่ของเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
เราต้องปรับพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเอามาผสมแก้วฟ้าทีหลัง
อ
ใช้ลูกืเขามาผสมแก้วฟ้าทีหลังเนี้ย
ม อ๋อก็คือ
มันก็จะ
อ่ะก็คือเริ่มจากโชคก่อนค่อยๆปรับโครงสร้างแล้วก็ไป
ใช่
จบที่แก้วฟ้าอะไรอืม
ใช่ครับต้องจบที่แก้วฟ้าตอน
ค่ะ
ลูกของโชคอีกทีหนึ่ง
อืมเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ชิดกันด้วยไขว้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหควายของเรายังตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็มาโชคสิริก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันแล้วก็จำหน่ายโดสละ500
มันก็ค่อยๆไล่กันไปใช่ ถูกต้องครับ
บาท
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นชุดก็ชุดละ 3,000
โอ้นี่นะคะเกษตรกรสามารถมาที่ฟาร์มสอนศิริได้เหมือนกันอะไรเงี้ยโอ้โหคนละแวกอันนี้ก็เลี้ยงควายกันเริ่มเยอะแล้วสิคะพี่
ก็เริ่มเยอะขึ้น
เริ่มเยอะ
เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูพ่อควายอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกแก้วฟ้าที่เราเตรียมตัวเอาประกวดนะครับตอนนี้ก็2 ปี น่าจะ2 ปีกับ3 เดือน 3-4 เดือน
อืม
จะเป็นชื่อว่าเขาแก้ว
อ๋อเขาแก้วเดี๋ยวตามพี่เอกไปเลยค่ะลูกของแก้วฟ้า
ครับเชิญเลยครับ
เราชมแก้วฟ้ามณีแดงโชคสิริอันนี้อีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งเป็นลูกของแก้วฟ้าป่ะคะพี่เอก
แก้วฟ้าครับ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อว่าเขาแก้ว
เขาแก้วอือหือชื่อนะคะเขาแก้วกี่ปีแล้วคะพี่เอกประมาณ2 ปี 63
ครับ ตัวนี้ 2 ปีกับ4 เดือนครับ
อ่า
เขาแก้ว2 ปี 4 เดือนเป็นตัวผู้นะครับก็จุดเด่นของเขาแก้วก็คือมีวงเขาที่สวยหน้าตาที่เป็นบ่งบอกถึงตัวผู้แล้วก็จุดแต้มชัดเจนมากเหมือนปู่เขานะพญาหงส์นะครับก็มีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับจ้ำที่มันชัดเจนสูงสุดแล้วมีอ่องคอ
ค่ะ ค่ะ อ
ที่โดดืเด่นนะฮะแข้งขาเนี่ยใส่ถุงเท้าทั้งสี่ข้างแล้วก็มีความยาวของลำตัวเนี่ยค่อนข้างจะยาว
ม
นะฮะความยาวลำตัวดี
เรา ค่ะเราเห็นทายาทของแก้วฟ้าส่วนมากจะเจอเผือกเรามาเจอสีดำกันบ้างซึ่งความแตกต่างนี้ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่สีผิวเท่านั้นเองใช่ไหมคะพี่ไม่ว่าจะเป็นสรีระลำตัวกระดานเขา
สีดำ ใช่ สรีระตัวนี้ก็จะออกมาสรีระที่ค่อนข้าง
ค่ะ
จะสูงใหญ่แล้วก็
อือฮึ
เหนือสิ่งอื่นใดที่มีความเชื่อง
ค่ะหนูจะเชื่อจริงๆนะคะตัวนี้
นะ ดูหน้าตาเหมือนกับบ่งบอกว่าเป็นควายตัวผู้ที่มันมีดูวงเขานะฮะวงเขาที่กว้าง
นี่ดูกระดานเขาหน้าผากของเขานี่นะคะ
วงเขาอุ้มบาท อุ้มบาทแล้วก็คันช้อนอุ้มบาทคันช้อนที่กว้างเขายังไม่ได้เหลี่ยมนะครับยังไม่ขึ้นเหลี่ยมก็ถือว่ายังเด็กอยู่
ค่ะ เพราะ ว่ายังเด็กมากเลยอะ
แล้ว ตัวขนาดนี้ก็ถือว่า155นะครับ155นี่ก็ถือว่าเป็นควายที่ ให้ ความสูงที่โดดเด่นการยืนจุดเด่นของเจ้าเขาแก้วนี้ก็คือการยืนนะครับ
ค่ะ
เน้นยืนที่ปลายเล็บ
อืม
นะฮะจะน้ำหนักตัวจะทิ้งอยู่ที่บริเวณของเล็บทั้งสี่ข้าง
ค่ะ โห แต่สายพันธุ์นี้เขามีความนิ่งของเขาจริงๆนะคะพี่เอก
ครับขึ้นอยู่ที่เราดูแลเขาด้วย
เพราะว่า โอ้เขานิ่งมากเลยเขาแก้วเขายังเด็กแต่เราสามารถจับเขาได้แล้วคุณแม่เพิ่งเจอเขาครั้งแรกเหมือนกันนะคะนี่ตัวนี้ นี่เขานิ่งมากเลยอัตลักษณ์เขาชัดอุ้ยชัดเจนหมดทุกอย่างเลยเขาขี้เล่นเหมือนกันนะคะเนี่ย อืม
ถ้าเราจะเอาประกวดก็ต้องเตรียมตั้งแต่รุ่นนี้ไป
อืมแล้วตัวนี้นี่มีแนวโน้มจะส่งเข้าประกวดไหมคะพี่
มีแนวโน้มส่งเข้าประกวดนะครับแต่ถ้ามีคนชอบก็ปล่อยเหมือนกัน
โอ้เพราะว่าเยอะมากเลยอะค่ะที่ฟาร์ม
ก็จะ ครับ
คุณแม่เห็นหลายสายพันธุ์
ก็จะปล่อยให้เขาไปเอาไปปั้น
ค่ะ
ประกวดตัวนี้ก็สามารถเป็นควายประกวดได้เลยนะครับคือมีสัดส่วนที่คือ
อืม
ตรงคอนี่หนาดีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ตัวยาวดี
โหนี่155แล้วอะพี่เต๋อมานี่นี่
ครับ 2 ปีกับ4 เดือน
ไหนดูนะคะพี่เต๋อสูง154ครึ่งไหนดูดิมาเทียบกับเขาแก้วดิดูหน้าตา
เทียบฝั่งนี้ดิลูก
ดูหน้าตาเขาแก้วนี่โอ้ยโอ้ยจะสูงกว่าพี่เต๋ออีกอะสูงกว่าพี่เต๋ออีกนะคะเนี่ย ยังไงพี่เต๋อ เขา สวยมากเลยเหรอเขาใช่ไหมลูกหน้าตาเขาหล่อมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นนี่ป้องลำคออย่างที่พี่เอกบอกนะคะมีความไปทางปู่ของเขา
ครับพญาหงส์
พญาหงส์
แล้วก็อ่องคอ3อ่องด้วย
ค่ะ
3อ่องก็สวยงามการยืนป้องขาที่ได้สัดส่วนนะครับ
แต่หนูชอบลำตัวของเขามากลำตัวเริ่มยาวแล้วอะค่ะ
ยาวมันยาวตั้งแต่ตอนนี้เลย
ยาว ค่ะเพิ่งจะ2 ขวบ2 ปีกว่าๆ
2 ขวบ 4 เดือน ยังฟันน้ำนมอยู่นะนี่ฟันน้ำนม
นี่ นี่พี่เอกโชว์หมดทุกอย่างแล้วนะคะนี่ โอ้ยฟันน้ำนมโอ้ยฟันน้ำนมจริงๆด้วย ดูนี่นะคะ โอ้ฟันแท้ยังไม่ขึ้นเลยอะค่ะ
ฟันแท้ยังไม่ขึ้นเป็นฟันน้ำนมนะครับ
ขนาดแค่ฟัน
ให้ดู
เขาแก้ว นี่นะคะ เป็นไงล่ะคะนี่ท่านนี้คือแบบถ้าใครสนใจก็มาชมได้เหมือนกัน
มาชมแล้วก็สามารถ คุยกันได้เรื่องราคา
ใช่
2 ปีเหรอ
2 ปี 3-4 เดือน
2 ปี 4 เดือน
สูงมากเลยอะ ขนาดแค่2 ปีกว่าๆเองนะเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึง 4-5 ปีเลยจะขนาดไหน
ครับ
โอ้อย่างนี้ถ้านักสายปั้นประกวดนี่ก็ตัวนี้ก็ถือว่าผ่าน
ก็ผ่านตามสายตาของพี่แล้วว่าผ่านตัวนี้ผ่าน
ค่ะ
แล้วก็มีความยาวของลำตัวที่ค่อนข้างเยอะเนาะ
ค่ะ โหแต่เยอะจริงๆความยาวของเขานะคะนี่ยาวพอๆกันนั่นเลยและที่สำคัญมีความนิ่งในตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นแข้งขาหน้าอกของเขามาหมดเลยอะค่ะมาทางแก้วฟ้าทางพ่อทางปู่ พี่เต๋อหน้าเขาใหญ่มากเลยอะ กระดานเขาอย่างที่พี่เอกบอกเขาอะไรนะคะพี่เอก
เขาคันช้อนครับ
เขาคันช้อน
พ่อแก้วฟ้า ใช่ไหม
ใช่
แม่เขาหัก
แม่เขาหัก
แม่เขาหักแม่เขาโอ้ทางพันธุกรรมชัดเจนมากเลยนะคะเนี่ย
แม่เขาหักทำไมเขาหักทางชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ชลบุรี
โอ้มีความชัดเจนของในตัวของเขาสายชนกับสายพญาหงส์ความใหญ่ไม่ต้องพูดถึง
นี่แม่
ความยาว <laughs> พี่เต๋อนี่แต่ละข้อจะต้องมีป้ายบอกนะคะว่ามาจากไหนโหดูลำตัวของเขานะคะนี่ตัวใหญ่มากเลยมันท้ายเพิ่ง2 ขวบนิดๆเองอ่ะอันนี้ก็คือถ้าเอาไปก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ชั้นดีเลยอีกหนึ่งตัวเลยสิคะพี่
ใช่ครับไข่ก็ตรงดีแล้วก็รูปทรงก็ดูรูปทรงของหน้าเขาสวยนะ
โหสวยมากเลยอ่ะสวยจริงๆตัวนี้สวยค่ะพี่
ตัวนี้ก็ ครับ
เป็นเหมือนมีเหล่า
อก อกหย่อนดีนะครับอก
ค่ะไปได้อีกไกลเลยอ่ะ
ตรงอกก็หย่อนดีแล้วก็ไปได้อีกไกล
ผิวพรรณเขาสวยหมดทุกตัวควายที่นี่ผิวสวยทุกตัวเลยอะค่ะพี่
เพราะได้น้ำที่มัน น้ำเนี่ยเราจะพ่นหมอกอยู่ตลอดเวลา
ควายกับน้ำนี่ขาดกันไม่ได้จริง
ขาดกันไม่ได้ครับ
มีควายต้องมีน้ำนะคะต้องมีบ่อน้ำบ่ออะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ
พ่อพันธุ์นี่ก็เยอะแล้วนะคะเนี่ยของพี่เนี่ยทำไปทำมาเริ่มเยอะแล้วนะคะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะ
เราก็คัดจากตัวที่เรามีอยู่เนาะแต่ตัวนี้ก็เขามีน้องอยู่อีกหนึ่งตัว
ค่ะ
มีน้องเขาก็ตอนนี้อายุยังน้อยอยู่เลย
อืม ค่ะ
อายุแค่5-6 เดือน
โอ้
น้องเขา8 เดือนมั้ยน้องเขา
โหน้องเขาเป็นเดือนนี้ก็กำลังจะหย่านมเลยสิคะนี่
ใช่ครับแต่เรายังไม่ได้หย่านมนะก็สวย
อืม อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่ามีแม่พันธุ์อยู่กลุ่มหนึ่งมีพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งก็เป็น
อ่า
ตัวที่เราจะคัดเลือกเป็นพ่อพันธุ์ของเราก็คือเจ้ายอดสง่า ยอดสง่าก็คือเราเคยเห็นแล้วว่าช่วงแรกๆเมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วมันก็จะลำตัวอีกทรงหนึ่งมาวันนี้การขยายตัวของเขาก็จะขยายตัวได้สวยขึ้นยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อืมนี่นะคะเดี๋ยวเราไปชมที่
เดี๋ยวเราไปชมกันว่า
ยอดสง่าเหรอคะพี่
มีเพิ่มเติมใช่ครับแล้วก็มีดาวศุกร์อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ โอ้เราตามพี่เอกกันไปเลยดาวศุกร์นี่เป็นตัวผู้เหมือนกันเหรอคะพี่
เชิญครับ เป็นตัวผู้ครับ2 ปี 8 เดือน
ปีกว่าๆ เออยังไม่ถึงสาม
ยังครับฟันเพิ่งผัดไปเมื่อไม่กี่วันนี้
โอ้โห โอ้โหอีกไม่กี่ปีประมาณ2 ปีเรามาดูใหม่ว่าความสูง
มาดูใหม่ว่าเขาจะความสูงเขาจะเป็นขนาดไหนแล้วก็จะไปได้
เขาจะขนาดไหนเลย เออ ถ้ายังอยู่กับที่ฟาร์มนี้
มากมายขนาดไหน ใช่ครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ